โอ้เล่นชิงช้าเหรอคะ
หนูนั่งตรง
เล่นคนละอันเลยใช่ไหมอุ้ยพี่โตจับไก่แล้ว
สีหัวของฟ้าเป็นสีเหลืองก่อน
ดูของพี่โตสวยอะ
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ต กดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องสามหมูซ่า Channel นะคะ วันนี้สามหมูซ่านะคะมาที่มองเทอคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเราพาเดินชมข้างในเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นที่ทานกาแฟแล้วก็มีแอร์นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปข้างหน้าทางนู้น
ตรงนู้น
จะมีอะไรให้เด็กๆดูบ้างนะ
มันไม่มีของเล่นนะ
เดี๋ยวดูกันนะ อยากรู้จังเลย
มันมีของเล่นไหม
ตามมาเลยนะครับ เร็วครับ ตามมาเลยครับ
มันมีของเล่นไหมล่ะ
ลองดูนะ โอ้พี่น้ำมีน้ำอะไรพ่นออกมาสองข้างเลย เดี๋ยวซ้ายเลยครับ เดี๋ยวซ้ายครับ
ตรงนี้เหรอ
พี่น้ำเร็วเร็วเร็วแม่เห็นแล้วมีอะไรด้วย
โอ้ยเหมือนตลาดเลยนะ
เฮ้ยเหมือนตลาดเลยเหรอ เขาขายอะไรคะ เขามีขายผักด้วยใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นกิจกรรมระบายสีนะคะ หยอดตู้ตัวละ20 บาท
เอาเลยนะ
เอาตัวไหนคะ นี่คิตตี้น้องหอม
แม่เดี๋ยวนี้ดีกว่า
เอามาเลย
หนูเอาแบทแมนเอาไปสายฟ้า
พี่โตนกแก้ว โอเค
ขอสีน้ำเงินน่ะ
โอ้นกแก้วใช่ไหมอะ นกแก้วเหรอเนี่ย
แม่ขอสีไหมอันเนี้ย
ใช่ไหมครับ
แม่ขอสีไหมโอ้ยแม่น้ำเปลี่ยนสีได้ด้วย
หอม น้ำเปลี่ยนสีเพราะว่าพี่น้ำเอากันลงไปไงที่เปื้อนสีไงลูก
ใช่เหรอ
อะไรพี่น้ำเป็นตัวอะไรน่ะ อุลตร้าแมน
นี่อุลตร้าแมนมันเป็นเรนโบว์
อุลตร้าแมนเป็น rainbow อีกแล้ว
แม่ น้องก็เป็นสีแล้ว
ค่ะเปลี่ยนสีเพราะว่าพู่กันเปื้อนสีที่น้องหอมทาไงคะ
นี่
น้องหอม คิตตี้เป็นสีอะไรเนี่ยคะ
น้องสีเรนโบว์เป็นไงไม่สวยเลย
คิตตี้หน้าแดงหมดแล้วเนี่ยดำด้วย โอ้ แดงหมดเลย อุลตร้าแมนน่ะ อุลตร้าแมนพี่น้ำอ่ะ
เรนโบว์แล้ว
เป็นสีดำสีน้ำเงินหมดแล้ว
แม่หนูจะลงสีหัวของสายฟ้าเป็นสี
ดูของพี่โตสวยอ่ะ
เหลืองก่อนเดี๋ยวจะ ลงสีเป็นสีเหลืองก่อนแล้วก็เอาไปทับรอให้มันแห้ง
เอาสีแดงด้วย
อ๋อ ของพี่โตต้องสวยแน่เลย ดูน้องหอมนะคะ
สวยสวย
สวยมากเลยลูก นี่คือจินตอาการของน้องหอมใช่ไหมคะ
เรนโบว์ ค่ะ
คิตตี้หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วนะ คิตตี้เป็นสีชมพูแล้วใช่ไหมเนี่ย
สีครีม
ข้างหลังเป็นสีชมพู แต่ว่าเอาอันนี้ นี่ อันนี้ ให้สีน้ำเงินมันหายไป
ตาเป็นสีน้ำเงิน ให้มัน
คิตตี้อะคะ คิตตี้สีอะไร
สีเหลือง
ตี้ทาสีเหลือง
อีกอันหนึ่งสีสวย
สวยแล้วใช่ไหมคะ นี่นกแก้วเสร็จแล้วใช่ไหม
ซันคนหัว
ซันคอนัวพี่โตนี่คิตตี้น้องหอม
สายฟ้า
คิตตี้หอมเป็น
ตาอยู่ไหนคะ
เป็นไฟนะ
ตายพี่นั่งซุปเปอร์ไซย่า
แล้วอันนี้เป็นอุลตร้าแมนของพี่ต้นน้ำ
ตาหน้าตาหนูเป็นอย่างนี้อ่ะ
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปทำอย่างอื่นกันดีกว่า
ลูกพี่อยู่ต้นไม้ไงอ่ะ
ไปตรงอื่นกันนะคะ นี่วิวข้างบนนะคะ
มีนกบินด้วยนะ
เห็นข้างบนนี้ก็จะเห็นแบบว่ารอบๆเลยใช่ไหม
ใช่นกบินหนูเห็นเอาตัวอะไรอยู่
เห็นนกบิน
โอ้ อันนั้นตัวอะไรรู้ไหม อยู่ตรงทุ่งนา อะไรเอ่ย
นั่นคนอุลตร้าแมน
รู้ก็
เขาเรียกว่า เอาไว้ไล่นก
ได้เนาะ
หุ่นไล่กา
เอ๊ะ
หุ่นไล่กา
ใช่แล้ว หุ่นไล่กา
น้ำขี้ก๊อฟ
เพราะว่าอะไรเขาทำอย่างนี้
แต่ว่ามัน
เพราะเวลานกอาจจะมากินข้าวไง
แต่นกยังกินอยู่เลยนะ
เขาก็เลยหลอกว่า อย่ามานะนี่มีคนจริงๆ
แต่นกยังกินอยู่เลยอะอย่างนั้นนะ
แสดงว่าไม่กลัวไง
ใช่น
หุ่นไล่กาเก่าไปแล้วต้องทำใหม่
เมื่อกี้หนูไม่กลัวนก
กฉลาดเกิน
นกฉลาดแล้วเป็นนก 2020 แล้วใช่ไหม
ใช่เป็นเศษฟ้าฉลาด
รองเท้าไหม
โอ้เล่นชิงช้าเหรอคะ
หนูนั่งตรงที่
เล่นคนละอันเลยใช่ไหม
อะไรนะแม่
ชมวิวอยู่เหรอคะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ที่หนูไปเห็นมาเมื่อกี้ข้างบนจาก
ใช่เมื่อกี้นี้เราดูข้างบนใช่ไหมคะ นี่เมื่อกี้เราอยู่ข้างบน เรามองเห็นหุ่นไล่กาค่ะ
นี่อ่ะตัวอะไร
หุ่นไล่กาไงคะ
หัวในกาให้น้องกินนี่เหรอ ได้กินนี้ข้างหลังเลยเหรอ
เขาไล่นกไงคะ ไม่ให้นกมากินข้าวนี่ต้นข้าว
โอ้ยหนูอยากกินแบบนี้มาก
นี่ไงน้องหอมเห็นไหมต้นข้าว
ต้นข้าวมันที่หนูไปดูตอนที่พ่อมากับหนูอ่ะ
ใช่ที่เอาไปโยนใช่ไหมคะ น้องหอมเอาไปโยนปลูกข้าวใช่ไหมคะ
อะไรเล่นชิงช้ากันนะทุกคนเคยเห็นไก่ชิงกี้ไหม
ค่ะ ไก่อะไรนะคะ
ไก่ชิงกี้
ไก่ชิลกี้
เคยเห็นไก่ไข่ไหมไก่
อ๋อเดี๋ยวพาไปดูใช่ไหมเดี๋ยวพี่น้ำพาไปดู ได้เลย
รู้หนูรู้
ครับ โอเค
ไม่ไก่ชิงกี้เหรอ
เห็นยัง ใช่ นี่แหละ น่ารักไหม
ไม่จิกไหม
ก็ดูเขาเฉยๆ เขาเข้าบ้านยัง
ยังอ่ะ
ไหนบ้านเขาอยู่ไหน
เอาอยู่ที่ บ้าน
นี่อ่ะ
อ๋อ นี่บ้านเขาเหรอ นี่เขาจะเข้าบ้านเขาแล้วใช่ไหม
แต่เขาน่ารักแต่น้องเขาน่ารัก
เห็นไหม น้องเขาน่ารักมากเลยใช่ไหม โอ้ยพี่โจจับไก่แล้ว